กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเรียลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกของโลก หนึ่งทศวรรษแห่งความดี สิบ ปีแห่งความยั่งยืน สามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบ ที่ได้ทำการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่สามเณรทั้ง สิบสอง คนไปเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ สิบ นั้น ได้ทำการคัดเลือกยุวชนจากผู้สมัครกว่า ห้าพันแปดร้อย คนทั่วประเทศ จนได้ว่าที่สามเณรเพื่อเข้าร่วมบรรพชาจำนวน สิบสอง คนร่วมเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยตลอด สี่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้บารมีสิบ หรือทศบารมีของพระพุทธเจ้า และหลักธรรมคำสอน ภายใต้แนวคิด รัก เรียน เพียร ให้ โดยมีเป้าหมายสู่คุณค่าความรักอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือ ความรักจักรวาล ในโอกาสนี้บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้นำผลิตภัณฑ์เส้นหมี่อบแห้งไวๆ ร่วมรับรองแขกผู้มีเกียรติในงานแถลงข่าว โดยคุณยศรันแต้มคงคา ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการตลาด ได้กล่าวถึงความประทับใจ ในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ครับทางไวๆก็ดีใจนะฮะและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมเนี่ยเป็นปีที่สิบแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีที่ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาในช่วงปิดเทอมช่วงเวลาว่างก็คือใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ซึ่งนอกจากความรู้ที่เรียนที่โรงเรียนแล้วคุณธรรมก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เด็กๆทุกคนควรได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็กก็อย่างที่บอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ก็ดัดยากถ้าเกิดเราได้เรียนรู้ถึงพระธรรมตั้งแต่ยังเด็กมันก็จะทำให้เราเป็นคนดีแล้วก็สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องในอนาคตก็จะทำให้เด็กเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอยากจะขอแสดงความยินดีกับสามเณรปลูกปัญญาธรรมที่ได้เดินทางมาครบสิบปีแล้วก็ถือว่าเป็นรายการที่ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานเป็นรายการที่ดีก็อยากจะให้อยู่คู่กับสังคมไทยไปนานๆครับ
ร่วมติดตามรับชม และให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คนได้ตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่อง True Visions เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า หรือช่อง สามสามสาม และ True ไอ ดี นะครับ